Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ชื่อหนังสือว่า The Fearless Organization นะ คนเขียนคือ Professor Amy Edmondson จาก Harvard Business School นะ ต้องเรียกว่าซื้อหนังสือเล่มนี้มาเพราะชื่อเลย ชื่อเขียนว่า The Fearless Organization แปลว่าองค์กรที่ไม่มีความกลัวนะครับ ต้องเล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับ OKR นะครับ แล้วผมคิดว่า มุมหนึ่งของ OKR ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คือเราต้องสร้างวัฒนธรรมขององค์กรที่ คนกล้าที่จะตั้งอะไรที่ท้าทาย คือพูดได้ง่ายอีกมุมหนึ่งก็คือกล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะผิดหวังนะ ก็จริงๆหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนถึง OKR เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็น วัฒนธรรมองค์กรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมอยากอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านจบแล้วก็เรียกว่าไม่ผิดหวังนะครับ มีหลากหลายมุมมองที่วันนี้อยากจะเอามาฝากนะ ผมเริ่มต้นเลยนะครับ หนังสือเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 part นะ part แรกเนี่ยเขาเขียนว่า The Power of Psychological Safety นะคำนี้ ได้มีการพูดถึงตลอดทั้งเล่มนะครับ คำว่า psychological safety เนี่ยก็คือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยา เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังนะ ใน part ที่ 2 หนังสือเล่มนี้เรียกว่า psychological safety at work นะครับ จะทำไงให้องค์กรเราเนี่ยมีตัว ความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยานี้นะครับ แล้วก็ part ที่ 3 คือ creating a fearless organization นั่นคือวิธีการในการสร้างองค์กรที่ไม่กลัวนะครับ หรือที่ปราศจากความกลัวในมุมนี้นะ ก็เริ่มต้นนะครับ ตอนแรกๆเขาก็เล่า introduction ให้ฟังนะครับ ก็หลักๆก็คือการปูพื้นนะครับว่า หนังสือเล่มนี้กำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรในแต่ละบทนะ แล้วก็เข้ามาใน part ที่1เนี่ย part ที่ 1 จะเป็นเรื่อง the power of psychological safety ก็คือเรื่องของความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยานะครับ ในบทที่1เนี่ยเนื้อหาของบทที่1เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เขาจะพูดถึง concept แล้วกันนะครับนะเขาบอกแบบนี้ฮะผมชอบคำนี้เขาบอกว่า people constantly manage interpersonal risk at work consciously or not inhibiting the open sharing of ideas question and concerns มันแปลว่าแบบนี้เขาบอกว่า คนทั่วไปเนี่ยนะจะคำนวณนะจะมีการคำนวณ interpersonal risk แปลว่าคำนวณความเสี่ยง เวลาเราทำงานนะครับ ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเนี่ยและการระวังหรือการคำนวณความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันไปหยุดยั้ง ความกล้าที่จะแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดนะ ผมยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมนะครับ ต่อยอด จากสิ่งนี้เนี่ย คือสมมุติว่าเราอยู่ที่ประชุมเนี่ย แล้วหัวหน้าพูดเรื่องหนึ่งมา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นด้วย หรือมันอาจจะ ไม่ได้ข้อมูลไม่ครบอย่างนี้ก็ได้นะ ส่วนตัวเราก็จะนั่งคิดว่าฉันควรจะยกมือแล้วพูดไหม อันนี้คือผมว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์ คือเราเริ่มคำนวณความเสี่ยงว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเรายกมือพูด แล้วเกิดหัวหน้าโกรธล่ะ ฉันเดือดร้อนแน่นอนเลย ถ้าเช่นนั้นเนี่ยฉันเงียบไว้ดีกว่า อันนี้แหละครับคือเราเริ่มต้นว่า มันเริ่มต้นว่าเราคำนวณแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยง แล้วถ้าเกิดหัวหน้าโกรธนี่งานใหญ่เลยนะ หรือบางคนกลัวว่าถ้าเกิดยกมือพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาจะโยนงานมาให้เราทำนะ พวกนี้เป็นความเสี่ยงที่เรากังวลนะครับ นะหรืออาจจะโดนทำโทษด้วยซ้ำถ้าเกิดมันพูดแล้วผิดทางผิดหูผิดตานะ นั่นเพื่อความ safe ของเรานะเราก็เลยไม่ยกมือซะเลย มันก็เลยเป็นองค์กรที่มันมีความกลัวอยู่เห็นพอจะเห็นภาพนะครับ อีกมุมหนึ่งในบทที่ 1 ที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่า when people don't speak up นะ the organization's ability to innovate and grow is threatened นะแปลว่าถ้าเราเริ่มมีความกลัวแบบนั้น เราไม่รู้สึกปลอดภัยอ่ะในการให้ความคิดเห็น เพราะว่าเราอาจจะเห็นเพื่อนให้ความคิดเห็นแล้วโดนหัวหน้าด่ามาอย่างแรง เห็นเพื่อนให้ความคิดเห็นแล้วโดนทำโทษหรือโดนทำให้อับอายเนี่ย พอคนไม่กล้าให้ความคิดเห็นกันเนี่ย เขาก็องค์กรนั้นเนี่ยก็จะมี innovation ได้ยากใช่ไหมจะมีความคิดใหม่ๆได้ยาก มันก็จะต้องเอออมาหัวหน้าพูดยังไงนะก็ต้องทำตาม หรือคำนี้ที่เราได้ยินนะครับว่าฮิปโปใช่ไหม ฮิปโปคือ highly นะ HI นะครับ highly paid นะครับ person's opinion ก็คือ ความเห็นของคนที่ได้เงินเดือนสูงสุด หรือในที่นี้ก็คือ หัวหน้านั่นแหละ หรือ CEO นี่แหละ พอเขาพูดมาเสร็จตู้มเนี่ย เราก็เลยไม่กล้าพูดนะ อีกมุมหนึ่งนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยองค์กรอยากจะทำให้คนกล้าที่จะพูดเนี่ยองค์กรต้องสร้างความปลอดภัย แต่ไม่ใช่ความปลอดภัยแบบประเภทใส่หน้ากากกันโควิด หรือความปลอดภัยประเภท เรามีเครื่องดับเพลิง ไม่ใช่ความปลอดภัยในมุมนั้น แต่เป็น psychological safety คือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยา มันแปลว่ามันเป็นบรรยากาศอะที่ทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันพูดแล้วฉันไม่เดือดร้อนเว้ย ฉันพูดแล้วฉันสามารถที่จะ บอกความจริงได้เลย แล้ว แทนที่จะไม่ใช่เดือดร้อนนะกลับได้รับ การยอมรับ กลับได้รับคำชื่นชม อย่างเงี้ยมันคือบรรยากาศที่แบบทำให้คนกล้าที่จะแสดงออกต่างๆนะครับนะ ในบทนี้ก็เลยสรุปว่าจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของ leader นะหน้าที่ของผู้นำที่จะ สร้าง psychological safety ในลักษณะนี้ให้เกิดขึ้นในองค์กรนะอันนั้นคือ ในบทที่1นะ คราวนี้มาดูบทถัดไปนะครับบทถัดไปก็มี case study อยู่เยอะแยะนะครับ ที่เขาพูดถึงเวลา คนที่หรือในองค์กรที่ไม่มี psychological safety หรือมี psychological safety เนี่ยเป็นยังไงนะ แต่ประเด็นหรือ take away ของบทนี้คือว่า ในโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว มาก ๆ ในปัจจุบันเนี่ย ไอ้ psychological safety หรือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ใช่ เรื่องพิเศษ หรือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นอะไรดีล่ะ เป็น perk อะเป็น perk ในแง่เป็น benefit ของ employee ว่าเฮ้ยคุณทำงานที่นี่คุณพูดได้ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณอยากที่จะสร้างองค์กรที่จะให้ประสบความสำเร็จ นะ แต่มันมีประเด็นคือ หลายองค์กรเลยอะไม่ได้สร้างสิ่งนี้นะครับ มีงานวิจัยพบเยอะมากนะครับนะเขาบอกงานวิจัยเป็น 20 กว่าปีเนี่ยพบเยอะมากว่า มันมีความสัมพันธ์กันเชิงบวกระหว่างไอ้ safety psychological safety เนี่ยก็คือความรู้สึกปลอดภัยในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยกับการเรียนรู้กับ engagement ของพนักงานกับ performance นะครับกับผลการทำงานเนี่ยเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดเราสร้างองค์กรที่มีบรรยากาศที่คนกล้าที่จะแสดงออกเนี่ยก็จะดีแล้วกันนะครับในมุมของการทำงานอ่ะนั่นคือ part ที่1เนาะนะคราวนี้มาถึง part ที่ 2 ก็เขาจะเริ่มเจาะแล้ว psychological safety at work นะครับ ก็บทที่3เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ avoidable failure ก็คือความผิดพลาดที่จริงๆเนี่ย เราสามารถที่จะหลบเลี่ยงได้นะก็มีเคสโอ้ผมอ่านนี่ไม่มีหลายเคสนะบางทีก็เป็นเคสของสายการบินมั่งที่มันสายการบินตกเหตุผลเพราะอย่างเดียวคือ co-pilot ซึ่งเป็นคนที่อ่อนอาวุโสกว่าเนี่ยไม่กล้าทักท้วง pilot ที่เป็น senior ที่เป็นคนที่มีความอาวุโส ทั้งนั้นที่จริงๆ เขาเริ่มเห็นแล้วว่า pilot มองข้ามอะไรไปบางอย่าง แต่ ความที่มันไม่มี psychological safety เนี่ยมันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะทักท้วง ก็เลยกลายเป็น failure ขนาดใหญ่เลยที่เครื่องบินเกิดอุบัติเหตุนะ ในบทนี้เขาก็พูดถึงครับเขาบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของ leader นะ ถ้าผู้นำขององค์กรหรือ leader ขององค์กรเนี่ยเป็นประเภทที่ว่าฉันจะฟังเฉพาะ good news อย่างเดียวนะ bad news ฉันไม่ฟังนะครับ มันก็จะบล็อกไอ้ความเป็นจริงหรือความกล้าของพนักงาน คือสมมุติทำ product ออกมาดีอ่ะพนักงานกล้าจะมา report แต่ product ออกมาล้มเหลว พนักงานก็จะหมกเม็ดไว้ พนักงานก็จะไม่กล้า เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าตัว leader เองนั่นแหละ พอถ้ารับข่าวร้ายเมื่อไหร่ด่าเละเทะเลย หรือไล่พนักงานคนที่เอาสิ่งนั้นมาบอกอย่างเงี้ย คนก็ไม่กล้าที่จะพูดนะมันไอตัว leader เนี่ยแหละเป็นตัวที่สำคัญเลย ผู้นำองค์กรเนี่ยสำคัญนะ จริงๆแล้วบางคนบอกว่าแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่มี high standard เขาบอกว่าอย่าสับสนคำว่า high standard หรือการตั้งมาตรฐานสูง กับคำว่า good management คือการจัดการที่ดี คือคุณมี high standard ไม่ผิด แต่เวลาคนทำไม่ถึง high standard ไม่ใช่ว่าคุณจะไป blame เขาอย่างเดียว คุณต้องให้โอกาสที่เขาจะได้พูดความจริง แล้วก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไขกันนะ คราวนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ คือการที่ มันไม่สร้างบรรยากาศให้คนรู้สึก safe รู้สึกปลอดภัยในการพูดเนี่ย บางทีมันก็เป็นหนังสือใช้คำว่า illusion of success คือความสำเร็จแบบภาพลวงตา คือมันไม่เห็นภาพทั้งหมดนะ แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นเนี่ย มันอาจจะเกิดหายนะเกิดขึ้นได้เลยในเคสต่างๆ อย่างเช่นสายการบินที่ผมเล่าให้ฟัง หรือเคสของ fraud เคสของ การโกงการอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นมานะเพราะเขากลัวเริ่มต้นเขากลัวโดนไล่ออก เขาทำอะไรผิดพลาด เขาก็เลยต้องโกงต้องปกปิดไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยในบทสรุปใน บทนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วถ้าเราสามารถเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยสามารถพูดถึงข้อผิดพลาดได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะเป็น early information เนี่ย มันจะช่วยลดความล้มเหลวได้มหาศาลอาจจะปกป้องหรือป้องกันความล้มเหลวนั้นได้เลย นะแทนที่จะปล่อยให้มันลุกลามกลายเป็นความล้มเหลวใหญ่ๆผมยกอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันอันนี้เพิ่มเติมนะครับ เช่นเรารู้ทั้งรู้ว่าเราผลิตของไม่ทันนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราองค์กรมันเปิดโอกาสให้เราได้กล้าที่จะพูดเนี่ย เราจะเดินไปบอกหัวหน้าหรือบอกว่าของล็อตเนี่ยเราผลิตไม่ทันแน่ๆ แล้วจะแก้ปัญหาบางทีมันแก้ทันนะ เช่นอาจจะไปสั่งจากที่อื่นมาส่งก็ได้ วันก่อนได้คุยกับ สตาร์ทอัพแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คือพนักงานหลายครั้งเนี่ยไม่กล้าที่จะมาบอก ทำไม่ทันก็เงียบทำไม่ทันก็เงียบ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอถึงวันที่จะส่งมาบอกว่าไม่ทัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยงานความเสียหายมันยิ่งใหญ่ละ คือไม่ทันวันนั้นทำอะไรไม่ได้ละ ต้องโทรไปขอโทษเขาอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดรู้ก่อนล่วงหน้า 2 สัปดาห์ว่าไม่ทัน เขาอาจจะโทรไปบอกลูกค้าตั้งแต่เนิ่นๆว่ามันไม่ทัน หรือเขาอาจจะหาคนมาช่วยแล้วทำให้ทันก็ได้นะ อย่างเงี้ยแต่จะไปโทษลูกน้องอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นมุมของเราเอง ที่เราอาจจะดุเกินไปหรือเราสื่อสารไม่ดีนะทำให้ลูกน้องไม่กล้า ซึ่งสตาร์ทอัพท่านนั้นนั่นก็ บอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ต้องเคลียร์กับลูกน้องว่าเฮ้ยมีอะไรไม่ได้เนี่ยบอกพี่ก่อนเลยนะครับ โอเค อันนั้นคือบทที่ 3 นะครับ คราวนี้มาถึงบทที่ 4 ชื่อว่า Dangerous Silence นะก็คือเป็นความเงียบที่น่ากลัวมากนะอย่างที่บอกนะครับธีมของหนังสือเล่มนี้มีอยู่เรื่องเดียวเรื่องของความกล้าที่จะพูดตรงๆออกมานะ เขาก็มีเคสนะครับ ในบทนี้ก็มีเคสเยอะแยะมากมายว่าไอ้การที่เรามี culture of silence ซึ่งผมต่อยอดให้นิดนึงนะครับ จริงๆมันเป็น culture ของอาจจะเป็นคนทางฝั่งเอเชีย หรือแม้กระทั่งคนในประเทศไทยนี่เอง เรามีความไม่กล้ากับผู้ใหญ่ เรามีความเคารพความอาวุโสนะหรือในหนังสือเขาเรียกว่าประเทศที่มี power of distance สูง power of distance สูงคือมันมี hierarchy นะครับระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเยอะๆ ระหว่างคนอาวุโสกับคนอ่อนอาวุโสเยอะๆ พอมันมีแบบนี้เยอะจาก culture ของพวกเราเองเนี่ย เราก็ เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่แย้ง เลือกที่จะเฉยๆ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอก dangerous ก็คือมันอันตรายนะ เมื่อไหร่ก็ตามในบทนี้เขาเขียนแบบนี้นะครับ ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่กล้าที่จะพูดใน concern หรือไม่กล้าที่จะตั้งคำถามเนี่ย บางทีเนี่ยมันเป็นการทำให้เกิด อันตรายต่อลูกค้า อันตรายต่อพนักงานนะหรือแย่ที่สุดก็คือเกิดอุบัติเหตุอุบัติการณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆ psychological safety กับ physical safety เนี่ยมัน relate กันนะ ก็คือความรู้สึกปลอดภัย ในเชิงจิตวิทยาที่ทำให้คนกล้าพูดกับเรื่อง safety ทางกายภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ แล้วเขาก็สรุปง่ายๆเลยครับว่า dangerous culture is a dangerous โทษทีครับ a culture of silence is a dangerous culture ก็คือ วัฒนธรรมที่ เงียบๆ ไม่กล้าพูดอะไร มีอะไรก็เงียบไว้ดีกว่าเนี่ยเป็น culture ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียวนะ มาถึงบทที่ 5 บทที่ 5 ชื่อ The Fearless Workplace เขาก็ยกตัวอย่างของบริษัทที่ มีความกล้านะครับ เปิดโอกาสให้พนักงานได้พูด ได้ให้ความคิดเห็นนะครับ ก็มีหลากหลายองค์กรที่ หนังสือได้ยก ตัวอย่างขึ้นมา ท่านสามารถ ไปหาอ่านได้นะ องค์กรที่ดังๆที่เรารู้จักอย่างเช่น Google อย่างเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยคุณล้มเหลวได้นะ คุณตั้งอะไร 10x ไปเลย คุณตั้งอะไรที่มันยากๆไปเลย แล้วคุณล้มเหลวเนี่ยก็ไม่ผิดอะไรนะ เพราะฉะนั้นในบทนี้เอาเป็นภาพสรุปก็เขาก็บอกว่าความกล้าเนี่ยมันจะทำให้เราได้ benefit หลายอย่าง เช่น องค์กรที่กล้าเราจะพบว่าเขามี product ใหม่ๆออกเกิดขึ้นได้ง่ายและได้เยอะนะครับ มี creativity มี learning มี innovation ได้ง่ายนะฮะก็คือความคิดสร้างสรรค์มันจะเติบโตกับวัฒนธรรมที่ไม่ไปทำร้าย ความล้มเหลว ไม่ไปทำโทษความล้มเหลวนะครับนะแล้วก็ เขาบอกบางทีเนี่ย leader หรือผู้นำเนี่ยกล้าที่จะพูดว่าฉันไม่รู้ พวก you แนะนำหน่อยสิ ก็จะเป็นการเปิด หรือกระตุ้นความกล้าให้กับพนักงาน ตรงนี้เป็นจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ ถ้าหัวหน้าที่บอกฉันรู้ทุกเรื่องฉันเก่งทุกเรื่องเนี่ยพนักงานไม่กล้าพูดหรอกครับนะแต่ถ้าหัวหน้าที่เขากล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่รู้ you แนะนำหน่อย ผมว่าคนจะเริ่มรู้สึกว่าเออหัวหน้าก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราก็อาจจะ offer อะไรหลายอย่าง เอาผมยกตัวอย่างให้ชัดๆนะ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าหัวหน้าเราเป็น genius เรามักจะไม่กล้าที่จะพูดหรือแนะนำเพราะเราจะรู้สึกว่าเราโง่เกินไปที่จะแนะนำถ้าอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะในหนังสือเขาไม่พูดถึงนะ แต่ลองนึกภาพว่า ถ้าเราเป็นลูกน้องของอีลอน มัสเนี่ยเราอาจจะไม่กล้าที่จะพูดนะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าพูดไปอีลอน มัสจะต้องหัวเราะเยาะแน่นอน แต่นี้ผมไม่ได้ว่าอีลอน มัสจะหัวเราะเยาะใครนะ แต่ว่ามันมี feel แบบนั้น เพราะนั้นกลับมาครับเขาก็เลยแนะนำบอกว่า leaders who are willing to say "I don't know" play a surprisingly powerful role in engaging the hearts and minds of employees แปลว่า leader หรือผู้นำของบริษัทหรือองค์กรที่กล้าที่พูดว่าผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่รู้ ก็น่าจะเป็นบทบาทที่สำคัญที่ทำให้ลูกน้องกล้าที่จะให้ความคิดเห็นนะ เพราะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วก็ มันต้องสร้างบรรยากาศเหล่านั้นนะครับ ในหลายบทเลยที่เมื่อกี้ผมสรุปให้ฟังเนี่ยก็จะพบว่า leader มีความสำคัญนะ ในบทที่ 6 เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ safe and sound นะครับ ในบทนี้ก็จะพูดถึงหลักการต่างๆที่ ควรนำมาใช้นะครับในการสร้าง สิ่งที่บรรยากาศที่ทำให้คนกล้า speak up คนกล้าที่จะพูดออกมานะครับ ก็มี case study เยอะแยะนะฮะแต่โดยสรุปแบบนี้ครับก็บอกว่าสิ่งที่เราควรจะทำให้มันเกิดขึ้นคือ clear, direct and candid communication ก็คือการสื่อสารที่มันตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับนะแล้ว พูดตรงๆอ่ะพูดง่ายๆ มันก็จะช่วยลดไอ้อุบัติเหตุได้นะครับนะ เพราะนั้นก็กลับมาคำว่า leadership อีกนะครับ ก็คือความเป็นผู้นำนั่นเองนะครับ ที่จะจูงใจให้คนเนี่ยกล้าที่จะทำอะไรที่ไม่เคยทำนะ แล้วถ้าพูดถึง safety ของคนในที่ทำงานเองเนี่ยก็คือเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ว่า เขามีเคสของ Challenger ที่ระเบิดนะ ก็เป็นเคสที่ Engineer เนี่ยเขาเห็นข้อผิดพลาดก่อนนะครับ Challenger หลายคนคงเคยได้ยินข่าวหรือเคยรู้จักนะครับที่ระเบิด จริง ๆ แล้วมีคนทักท้วงนะ มีคนทักท้วง แต่ว่าเขาก็ไม่ทักท้วงจนสุดทางอะ สุดท้ายมีการประชุมอะไรมาสักอย่างหนึ่งก็ เขาก็ เลือกที่จะเงียบนะเลือกที่จะเงียบเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเล็กๆ คนหนึ่งอะไรถึงแม้เขาจริง ๆ เป็นคนคือตัวเขาอาจจะไม่ใช่เคสว่าเขาไม่กล้านะ เพราะเขาก็เป็นคนทักท้วงแล้วรู้สึกจะเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมเซ็นด้วยนะ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็อาจจะเห็นประเด็นเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่อง psychological safety นะ หรือในหนังสือเล่มนี้ก็มีเคสของ แผ่นดินไหว ที่ ญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้โรงงานไฟฟ้าระบบนิวเคลียร์เนี่ยเสียหาย เขาบอกจริงๆมันป้องกันได้นะบางคนบอกเอ้ยแผ่นดินไหวป้องกันยังไงได้ เขาเคยมีข้อแนะนำคนหนึ่งนะเขาเคยมีข้อแนะนำว่ามันควรจะสร้างอะไรสักอย่างที่กันสึนามิอ่ะ แต่สรุปไม่ได้ทำนะหรือทำได้ไม่ได้ตามที่คนแนะนำเพราะว่าคนแนะนำเขาอยากให้ทำที่มันเยอะกว่านี้นะ แต่คนอื่นๆก็เลือกที่จะเงียบแล้วก็ปล่อยผ่านนะ มาถึง part สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ เป็น part ที่3เนี่ยเขาเรียกว่า creating a fearless organization นะบทที่ 7 คือ making it happen บทนี้เป็นบทที่ยาวเลยนะครับ เป็นบทที่เขาจะพูดถึงวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้องค์กรนี้เกิด psychological safety ก็คือเกิดความกล้าที่จะให้ความคิดเห็นต่างๆนะครับเขามีแม้กระทั่งเป็นแบบ leadership self assessment เลยนะครับ ผมสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในรายละเอียดท่านอาจจะต้องลงไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะเขาบอกว่ามีอยู่ 3 เรื่องนะครับ ที่จะทำให้เกิด psychological safety ได้นะ เรื่องแรกก็คือ setting the stage หรือแปลเป็นไทยว่า เออเขาก็ต้องทำแบบให้เห็นว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญทำไม เรื่องของ psychological safety ก็คือความ ปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาทำให้คนกล้าพูดถึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นั่นคือ setting the stage นะครับ อันที่ 2 คือ inviting participation นั่นคือต้องชักชวนให้คนกล้านะครับบางทีเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับที่จะทำให้คนกล้าพูดนะครับ ยิ่งบางคนเป็น introvert บ้าง หรือบางคนขี้อายบ้างเนี่ยก็ต้องทำให้เห็นเป็นตัวอย่างจะทำยังไงให้เขาเข้าร่วมนะครับ แล้วสุดท้ายคือ responding productively ไม่ใช่เขาพูดแล้วด่ากลับ ไม่ใช่เขาพูดแล้วทำโทษเขานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการ respond นะก็คือการตอบสนองที่มันถูกต้องนะ อันนี้คือหลักๆในบทนี้เลยที่จะทำให้เกิด psychological safety นะครับ ก็บทสุดท้ายเป็นบทสรุปนะครับนะว่า มันมีเคสอะไรแล้วก็มี Q&A นะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจที่ผู้เขียนซึ่งเป็น professor ที่ Harvard เนี่ยโดนอยู่เรื่อยๆนะครับ โดนถามอยู่เรื่อยๆเขาก็มารวบรวมแล้วก็มาตอบนะ สำหรับผมขอ reflect แล้วกันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ ผมว่าเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งทีเดียวนะ แล้วที่ผมเริ่มต้นว่าเป้าหมายของผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่สนใจเรื่อง OKR แล้วก็ หนังสือระยะหลังๆเนี่ยถึงแม้ว่าคือหนังสือเรื่อง OKR ผมอ่านมาหมดแล้วทุกเล่มอะที่อ่านออกนะคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ย แต่ผมพบว่ามันยังมีหนังสือหลายเล่มเลยที่ผมอ่านที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ OKR เลยแต่มันลิงก์ได้ เช่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วหนังสือเรื่อง Drive นะครับ Drive คือหนังสือที่พูดถึง Daniel Pink เป็นคนเขียนเนี่ยพูดถึงเรื่องของ intrinsic motivation แรงจูงใจภายใน ผมก็บอกว่าเออจริงๆเนี่ยมันผลักดันการใช้ OKR ได้นะ เพราะ OKR เนี่ยมันควรใช้แรงจูงใจภายใน เป็นตัว drive เป็นตัวผลักดันนะก็ไป relate นะครับ หรือหนังสือเล่มอื่นๆที่ได้มีโอกาสอ่านนะครับ หนังสือเรื่องอะไรนะเรื่อง Essentialism อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ใช่ เพราะว่ามันเป็นการเลือก priority คือหนังสือไม่ได้พูดถึง OKR เหมือนกันนะเขาก็พูดถึงว่าเฮ้ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเลือกทำอย่าไปทำสเปะสปะ ซึ่ง OKR ก็พูดถึงเรื่องนั้น กลับมาที่หนังสือเรื่อง Fearless Organization วันก่อนได้เขียนบทความลงไปใน Nopadol's Story นะครับ บอกว่า มันเหมือนดินน่ะคือต้นไม้บางต้นเนี่ยมันจะเติบโตได้กับดินบางประเภทนะครับ ถ้าเรามีดินที่ไม่ดีเนี่ยต้นไม้ก็ไม่เติบโต ถ้าผมมองแบบนี้ผมมองว่า Fearless Organization มันเป็น culture ที่จะทำให้ OKR เติบโตได้ คือเราบอก OKR บอกว่าเราต้องตั้งเป้าท้าทาย เราต้องตั้งเป้าให้ยาก แต่ทุกครั้งที่คนตั้งเป้าท้าทายแล้วทำไม่ถึง เราไว้ว่าเขา เราตำหนิเขา เราไม่ขึ้นเงินเดือนให้เขา หลายคนใช้วิธีการแบบนี้ ผมถามว่าแล้วอย่างเงี้ยใครจะตั้งเป้าท้าทาย ในเมื่อการตั้งท้าทายมันถูกทำโทษอะ Fearless Organization มันเหมือนดินที่มันเหมาะสมกับการเติบโตของ OKR ว่าเฮ้ยคุณตั้งท้าทายคุณไม่ถึงไม่เป็นไร เราทำกันใหม่นะ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เอามาฝากนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับในการทำงาน หรือไม่ต้องมุม OKR ก็ได้นะครับ ท่านอยากให้ลูกน้องกล้าพูดกล้าทำหนังสือเล่มนี้อาจจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ชอบมีคนถามว่ามีแปลเป็นไทยไหมนะ ผมไม่แน่ใจแต่เข้าใจว่ายังไม่มีนะ เพราะหนังสืออ่ะผมแอบเปิดนิดนึงนะครับผมจำไม่ได้ว่าพิมพ์เมื่อไหร่ แต่จำได้ว่าผมเห็นเร็วๆนี้แล้วก็ซื้อมาแบบไม่ ได้นานนัก หลังจากออกนะ เดาว่าแบบนั้นนะไม่แน่ ผมอาจจะผิดก็ได้ หนังสือเดี๋ยวหน้า หนังสือพิมพ์ปี 2019 ครับนะเดาว่ายังไม่มีหรืออาจจะมีสำนักพิมพ์ใดกำลังแปลอยู่ก็ได้นะ ไม่แน่ใจ โอเค โอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ